ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่ผมไม่ค่อยได้มีเวลาเคลียร์ พวกต้นหญ้านะครับ ตรงข้างริมสวนผักเลยนะครับ ช่วงนี้ก็งาน ตัดผักอะไรก็ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะนะครับ เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับ บวกกับช่วงนี้ที่ฝนตกค่อนข้างที่ว่าจะบ่อยด้วยนะครับ ก็ทำให้นะครับ ต้นหญ้าตรง ข้างแถวเนี้ยนะครับ ริมสวนผักนะครับ ค่อนข้างที่ว่าจะอุดมสมบูรณ์เลยนะครับนี่ ก็เริ่มที่จะสูงนะครับ เริ่มค่อนข้างที่ว่าจะรกเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ ฝั่งนี้ยังดูไม่ได้เลยนะครับ นี่ดูนะครับ ต้นดอกหญ้าอะไรให้เต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมิดต้นส้มผมแล้วนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างที่ว่าจะรกเลยนะครับ ต้นหญ้าเต็มไปหมดนะครับ เนี่ย ช่วงนี้นะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกค่อนข้างที่ว่าจะดีมากเลยนะครับ นี่ดูค้างนะครับ ค้างพวกนี้ผมเอาออกให้มันเหลือข้างเดียวหมดแล้วนะครับ ก็คือ มันเบียดกับต้นไม้นะครับ เบียดกับต้นไม้ฝั่งนี้นะครับ ก็เลยเอาไว้ข้างเดียว นี่ครับ ดู เต็มไปหมดนะครับ ต้นหญ้า นี่นะฮะ แล้วก็มาดูทางฝั่งนี้นะครับ โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวว่าวันนี้ผมจะมาเคลียร์ ตัดหญ้านะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ค่อนข้างที่ว่าเนี่ย ผมดูแล้วนะครับ มันหญ้ามันเยอะมากนะครับ ผมจะทำให้มันโล่งๆหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นต้นพริกนะครับ นี่ก็ปลูกไว้นะครับ เป็นต้นพริก ออกเม็ดแล้วนะครับ เริ่มออกเม็ดแล้วนะครับ นี่ก็ค้างผักตรงนี้ผมก็พันถั่วไว้นะครับ พันถั่วเหมือนกันอันนู้นก็พันถั่ว อันนี้ก็เป็นแตงไทยอ่อนนะครับ แตงไทยอ่อนที่ว่าผมเคย ปลูกไว้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบนะครับ ดูกระเจี๊ยบขึ้นเป็นดงเลย เดี๋ยวผมก็จะ เอาไว้แค่ไม่กี่ต้นนะครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะเคลียร์ตัดหญ้านะครับ ยาวให้มัน ยาวไปนู่นเลยนะครับ คือเคลียร์ให้โล่งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนใบตัดหญ้านะครับ ใบตัดหญ้าที่ผมได้เลือกนำมาใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ใบตัดหญ้า ของตามงกุฎนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้นะครับ ก็มีขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ความกว้าง สามจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของความหนานะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ ที่ผมจะเอามาใช้ ตัดหญ้านะครับ ตรงริมสวนผักนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับ ตัดเนี่ยเคลียร์หมดเลยนะครับ วันเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะเคลียร์หญ้าตรง ริมสวนผักนะครับ ให้ดูโล่งสะอาดตาหน่อยนะครับ อันนี้คือมันดูเหมือน หญ้ามันเต็มนะครับ รกๆไปหน่อยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับการ ตัดหญ้านะครับ ริมสวนผักนะครับ นี่นะครับ มันดูรกหูรกตามากนะครับ นี่ดูพอตัดออกแล้วนะครับ นี่เป็นไงนะครับ โล่งเลยนะครับ อันนี้ก็มาเคลียร์ตรงริมสวนผักนะค่อนข้างที่ว่าจะโล่งตาไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือยาว นะครับมะเขือยาวนี่มันเหลือแค่นี้เองนะครับ แต่ก็ได้กินลูกนะครับ ได้กินลูกดีนะครับ ได้กินบ่อยด้วยนะครับนี่ กำลังออกนะครับ บางทีผมไม่ค่อยเอาไปกินลูกใหญ่นะครับ ทีลูกแค่นี้ผมก็เก็บไปแล้วนะครับ เอาไปจิ้มน้ำพริกนะครับ ลวกจิ้มน้ำพริกหรือย่างก็ได้นะครับ อร่อยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวไอ้พวกริมๆข้างต้นพวกนี้เดี๋ยวไว้ผมก็จะเอาเป็นพวกเคียวมาเกี่ยวเอานะครับ นี่ต้น ต้นส้มน้อยของผมนี่เลยต้นส้ม อันนี้เริ่ม เริ่มใหญ่แล้วนะครับนี่ ปีกว่านะครับนี่ รอดูนะครับจะได้กินลูกไหมนะครับอันนี้ที่เพาะจากเมล็ดนะครับเคยเพาะจากเมล็ดไว้ นี่ นี่นะครับตัดหมดนะครับนี่ค้างนะครับค้างถั่ว ถั่วก็กำลังออกนะครับนี่ นี่มีฝักมีฝักแล้วนะครับ ถั่วนะครับผมปลูกไว้เยอะนะครับบางทีเราเอา ไปทำเป็นกับข้าวหรือเอามาตำถั่วอะไรกินนะครับมันมันอาจจะได้หลายเมนูนะครับผมเลยค่อนข้างที่ว่าจะ ปลูกไว้ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะเลยนะครับ ก็ในส่วนของตรง ค้างบวบนะครับตรงบวบเนี่ยผมยังไม่ได้ว่าจะทำใหม่เลยนะครับยังไม่มีเวลาว่างนะครับ นี่ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับตัดกระจุยหมดนะครับ ต้นมึงต้นไม้นะครับ ตัดขาดหมดเลย ต้นตอใหญ่ๆตัดกระจุย นะครับ ส่วนของตรงกระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบนี่ผมจะเอาไว้ เอาไว้สักเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้ผมอาจจะถอนแยกนะครับหรือ ต้นเล็กๆตรงนู้นอาจจะถอนแยกนะครับแต่ตรงนี้เหมือนใกล้จะออกลูกแล้วเลยเอาไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เดี๋ยวไว้ผมค่อยเอาเคียวมาเกี่ยวเอา ตามริมๆนี่นะครับนี่ดูผมตัดโล่งหมดเลย นะครับจากเมื่อกี้นะครับที่ดูเหมือนรกๆนะครับ ต้นพริกนะครับต้นพริกผมอาจจะวนได้ประมาณนี้ นี่นะครับเอาไว้กินนะครับต้นพริกปลูกไว้เอาไว้กินนะครับนิดๆหน่อยๆ แค่สองสามต้นนี้ก็กิน กินไม่ไหวแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็ถั่วอีกนะครับ นี่ฮะในส่วนของค้างนะครับนี่ ยาวเลย ค้างผมก็มีอยู่เท่านี้นะครับส่วนมากจะปลูกเป็นถั่วนะครับ บวบยังไม่ค่อยได้ปลูกเลยนะครับยังไม่ได้ปลูกไว้ นี่เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมดู จาก เมื่อกี้นะครับที่ ดูหญ้าแบบรกรก รกตามากนะครับแล้วก็นี่เลยเคลียร์ออกนะครับ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดมาเลยนะครับ เพราะสำหรับผมนะครับคือการเครื่องตัดหญ้าเนี่ยบางทีมันจำเป็นเหมือนหญ้ามันรกๆเกินมันขึ้นเยอะเกินเนี่ยผมก็ต้องใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ คอยตัดนะครับบริเวณรอบบ้านพวกนี้ผมเอาเป็นเครื่องตัดหญ้าตัดหมดนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับวันนี้ก็มาเคลียร์หญ้า ข้างบ้านนะครับหรือริมสวนผักนะครับเดี๋ยวไว้ในสวนผักพวกนี้เดี๋ยวไว้ผมค่อยเคลียร์ อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ต้นหญ้ามันเหมือนต้นกะเพรามันยังเล็กด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ค่อยเคลียร์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ